ยังฝ่าแฟดครับยังฝ่าแฟด
แดงจะแดงกว่า
สองเผ่าใกล้เคียงครับอ้าวกรรมการต้องไปงัวครับกรรมการต้องไปงัว
สองเผ่าได้กันเลยครับ
อ้าวงัวต่อหัวต่อเขาได้เสียครับงัวต่อหัวต่อเขาได้เสียทุกกรณี
ยังฝ่าแฝดนะครับยังฝ่าแฝดครับ สองเผ่าใกล้เคียงครับอ้าวกรรมการต้องไปงัวครับกรรมการต้องไปงัว
แดงเกียร์ไป แดงกี้ไป
อ้าวงัวต่อหัวต่อเขาได้เสียครับงัวต่อหัวต่อเขาได้เสียทุกกรณี
ดำครับ สีบางๆลอยๆก่อนนะครับ
แดง ไป
แดงกี้ไปแดงกี้ไปยอดไป
แดงที่ไป สีบางๆลอยๆก่อนนะครับ
ไอ้แดงเข้ามา
แดงกี้ไปแดงกี้ไปยอดไป
แลกยอดกันยืนแลกยอดกันกลางสนามครับ
ไอ้แดงเข้ามา แลกยอดกันยืนแลกยอดกันกลางสนามครับ
ดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวาเอ้าแดงดันไป เฮ้ยแดงจะไป
ดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวาเอ้าแดงดันไป
สวัสดี430คนดูครับ 437หัดใหญ่ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยแดงจะไป
FC จากกระบี่สวัสดีครับผมคุณณัฐการ
สวัสดี430คนดูครับ437หัดใหญ่
ดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวาครับดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวา
ครับสวัสดีครับ FC จากกระบี่สวัสดีครับผมคุณณัฐการ
ถูกเขาเวียนเวียนกันอยู่ครับ
ดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวาครับดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวา ถูกเขาเวียนเวียนกันอยู่ครับ
เว็บเปิดตั้งแต่วันที่24นะครับ อันนี้กำลังเทศระบบกันอยู่นะครับ ไอ้ดำเยียไปแดงจี้ไปชาวรถแดงเข้าไปแดงคมขึ้นมา
เว็บเปิดตั้งแต่วันที่24นะครับ
ครับมาหัวตรงครับมาหัวตรง
อันนี้กำลังเทศระบบกันอยู่นะครับ ไอ้ทำเยอะไปแดงจี้ไปชาวรถแดงเข้าไปแดงคมขึ้นมา ครับมาหัวตรงครับมาหัวตรง
อยู่ที่ไหนเม่นมาครับ พยายามจะอ่านทุกคอมเมนต์ครับผม สนามนี้อยู่จังหวัดตากครับจังหวัดตาก ภาคเหนือครับภาคเหนือ
อยู่ที่ไหนเม่นมาครับ พยายามจะอ่านทุกคอมเมนต์ครับผม
ตัวหน้านี่ตัวดำนะครับตัวดำไฟดำไฟดำ
สนามนี้อยู่จังหวัดตากครับจังหวัดตาก ภาคเหนือครับภาคเหนือ
ผมจะกำเพรากันอยู่ครับ
ตัวได้นี่ตัวดำนะครับตัวดำไฟดำไฟดำ
เฮ้ย เฮ้ย
ครับกำเพรากันอยู่ครับ
ทำหัวห้างนี่มีประโยชน์นะครับหัวห้างมีประโยชน์
เฮ้ย
งัวมันสอบนะครับจนกันอยู่น้ำนี่
เอ้ย
เย็นดี
ทำหัวห้างนี่มีประโยชน์นะครับหัวห้างมีประโยชน์ งัวมันสอบนะครับ
ทำจะไป
จนกันอยู่น้ำนี่เย็นดี
แดงถือขบวนรถไปนะครับนำเยียไป
จะไป
นำเยียไป เฮ้ยแดงวิทย์ไป
แดงถือขบวนรถไปนะครับนำเยียไป
หลังหัวตัวแดงนี่มี
นำเยียไป
น้ำพิมพ์บอยแล้วนะครับ
เฮ้ยแดงวิทย์ไป
หลังหัวตัวแดงตัวท้ายตัวแดงนะครับไอ้แดงจะไป
หลังหัวตัวแดงนี่มี
แดงกี้ไปแดงจะไป
น้ำพิมพ์บอยแล้วนะครับหลังหัวตัวแดงตัวท้ายตัวแดงนะครับ
สองเผ่าได้กันนะครับ
ไอ้แดงจะไป แดงกี้ไปแดงจะไป
ดำอยู่ขวาแดงอยู่ซ้ายนะครับ ตัวแดงนี่จะโหนกจะแดงกว่านะโหนกจะแดงกว่า
สองเข่าได้กันนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแดงว่าแดงแดงไม่กันยุดๆนะครับแดงไม่กันยุดๆครับ
ดำอยู่กว่าแดงอยู่ซ้ายนะครับ ตัวแดงนี่จะโหนกจะแดงกว่านะโหนกจะแดงกว่า
แดงยุดๆแดงยุดๆดำเข้าไปดำเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้แดงมาเปลือแดงมาเปลือแดงดอยแดงดอย
เฮ้ยแดงว่าแดงแดงไม่กันยุดๆนะครับแดงไม่กันยุดๆครับ
เฮ้ยดำเกียร์ไป
แดงยุดๆแดงยุดๆดำเข้าไปดำเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ราคาอยู่ทางเอ้ยแดงนี่มาโอ้ยยังมีมาหน้านะครับ
ไอ้แดงมาเปลือแดงมาเปลือแดงดอยแดงดอย
ได้ลำนักๆนะครับตัวแดงนี่
เฮ้ยดำแก้ไปเฮ้ยเฮ้ย
ตัวท้ายนี่ตัวดำนะตัวดำ
เฮ้ย ราคาอยู่ทางเฮ้ยแดงนี่มาโอ้ยยังมีมาหน้านะครับ ได้ลำนักๆนะครับตัวแดงนี่
ดำพายดำหันท้ายนะครับตัวแดงนี่มีอาการยุดๆถอยๆนะครับยุดๆถอยๆ
ตอนท้ายได้ตัวดำเนาะตัวดำ
ดำจีไปดำเกียร์ไปแดงจีมาดำนอแดงนอแดงนอแดงนอ
ดำไอ้ดำหันให้นะครับตัวแดงนี่มีอาการยุดๆถอยๆนะครับยุดๆถอยๆ
แดงนอ ทางมาถึงรั่วนะครับ จะเป็นทางชนหรือจะได้นะครับมารุ่นมาเชียร์กัน
จีไป ดำเกียร์ไป แดงจีมาดำนอแดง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 นอทางมาถึงรั่วนะครับ
ถอยทางก็ถอยทางก็ถอยแทงนะครับถอยแทง
จะเป็นทางชนอยู่จะได้นะครับมารุ่นมาเชียร์กัน
ถอยแทงได้ลำนักๆนะครับ ถอยแทงนี่ ใส่มือนะครับเฮ้ยเฮ้ยหัวห้างหัวห้างดำที่ไป
ถอยทางก็ถอยทางก็ถอยแทงนะครับถอยแทง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถอยแทงได้ลำนักๆนะครับถอยแทงนี่ ใส่มือนะครับเฮ้ยเฮ้ยหัวห้างหัวห้างดำนี่ไป
ราคาเบียดเบียดนะครับราคาขึ้นมาเบียดเบียดครับแดงนี่น่าจะทางนะครับน่าจะทาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแดงมาได้ แดงที่มา
ราคาเบียดเบียดนะครับราคาขึ้นมาเบียดเบียดครับแดงนี่น่าจะทางนะครับน่าจะทาง
เฮ้ยเฮ้ยประเภทถอยแทงประเภทถอยแทง เฮ้ยเฮ้ยมีมาหน้านะครับไอ้แดงเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยแดงมาได้ แดงที่มา เฮ้ยเฮ้ยประเภทถอยแทงประเภทถอยแทง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยยังมีมาหน้านะครับไอ้แดงเข้าไป เฮ้ยเฮ้ย
ฝ่ายดำฝ่ายในน้ำเงินนะครับตัวท้ายนี่ สวัสดีครับแอดเอ้าไปแล
ฝ่ายดำภายใน้น้ำเงินนะครับตัวท้ายนี่
วไปแล้ว
เชือกควายแดง
ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียวโอ้
สวัสดีครับแอด
ย ยัดรั่วไปแล้วยัดรั่วไปแล้วบัจเจทางนะครับ
เอ้าไปแล้วไปแล้ว
อันนี้
เชือกควาย
ทางไห่ทาง
ดำได้ไม่
แดง
มันแล้วก็บัจเจทางครับ
เดียวดำได้ไม่เดียวโอ้ยยัดรั่วไปแล้วยัดรั่วไปแล้วบัจเจทางนะครับ
ทางไห่ทางมันแล้ว ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว
อันนี้ตังไข่ตังมันแล้วก็บัจเจทางครับ
อ้าวดำชนะเลยดำชนะเลย
ตังไข่ตังมันละ
จับวัวเลยนะครับจับวัวเลย
ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว
5 นาทีนะครับ5 นาที
ไอคิวเล็กขวัญใจน้องแชมป์นำโชคเป็นฝ่ายชนะ
อ้าวดำชนะเลยดำชนะเลย
5 นาที 5นาที
จับวัวเลยนะครับจับวัวเลย
โอ้ย